ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ สวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านนะครับ ปีหกห้านะครับ มาพร้อม เซอร์ไพรส์นะครับ วันนี้ ของขวัญปีใหม่แฟนคลับก็แล้วกันนะครับ เป็นดาบซามูไรนะฮะ ทำเองนะครับผมทำเองใช้เองก็ไม่เห็นจำเป็นต้องไปซื้อแพงนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ใช่คนที่แบบว่า สายสะสมอะไรประมาณนั้นนะฮะ ไม่ได้ตามล่าหาของแท้อะไรขนาดนั้นนะครับ ดาบเล่มนี้บอกไว้ก่อนนะครับ ไม่ใช่ดาบซามูไรของแท้ที่ตีทบเป็นพันเป็นหมื่นชั้นนะครับ ทำ จำลองขึ้นมานะครับ ด้วยวัสดุเท่าที่มีเท่าที่จะหาได้นะครับ <coughs> วัสดุไม้ประดู่นะครับ ส่วนกาดตัวนี้ก็จะเป็นผานรถไถปลอกสแตนเลสนะครับ ลวดลายใบไม้นะครับ แสดงให้เห็นถึง สื่อให้เห็นถึงความ พลิ้วไหวนะครับ ของสายลมอะไรประมาณนั้นนะครับ เล่าตามหนังนิดนึงนะฮะ ขออภัยนะครับ ทองเหลืองตัวนี้มันอาจจะสั้นไปหน่อยนะครับ ตรงโคนดาบเนี่ยนะฮะไม่ได้มีโลโก้อะไรนะครับ นะ ตัวดาบก็ยังไม่ได้ขัดอะไรมากมายนะครับ ยังไม่ได้ขัดเรียบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ยังมีหม่นๆดำๆอยู่บ้างนะครับ วัสดุบาเลื่อยนะครับ บาเลื่อยโอเลกอนนะครับผม โอเค ก็ไปดูวิธีการทำดีกว่านะครับ ว่าทำยังไงถึงได้ออกมาแบบนี้นะครับผม ก็หลังจากคลิป ที่ทำค้างเอาไว้นะครับ ทำค้างเอาไว้เรื่องการตีขึ้นรูปนะครับ แล้วก็ทีนี้ก็จะ เริ่มมาใส่ด้ามนะครับ เราก็จะมาแต่งนะครับ ปาดให้เหลือบ่าแบบนี้นะครับ แล้วก็ค่อยเลียวมานะครับ แหลมนะครับ คือผมจะถนัดทำแบบแบบนี้นะครับ ถนัดทำแหลมๆแบบนี้เวลาเราเผาแทงมันจะได้ง่ายนะครับ ผมจะเข้าด้ามแบบเผาแทงเอานะครับ สว่านเจาะนะครับ แล้วก็เผาแทงเข้าไป ก็วาดแบบคร่าวๆประมาณนี้นะครับ แต่พอทำเสร็จจริงๆผมจะไม่ให้โค้งแบบนี้หรอกนะครับ เอาโค้งแบบพอดีสวยไอ้ตัวนี้มัน เดี๋ยวผมก็จะผ่านะครับ ผ่าไปตามเส้นนะครับ ตัดตรงนี้แล้วก็ผ่าไปตามเส้นให้เป็นแบบ เกือบๆจะได้นะเนาะ แล้วเดี๋ยวค่อยเจาะ เจาะแล้วก็ใส่เผาใส่เข้าไปอีกทีนะครับ ปลอกสแตนเลสนะครับ ปลอกสแตนเลสเราตัดตัดความยาวได้ตามต้องการนะครับ ให้ใกล้เคียงกับที่เราต้องการ อาจจะยาวกว่าที่เราต้องการอยู่สักหน่อยๆนะครับ ทำเสร็จก็มาเอาค้อนทุบนะครับ ทุบทุบตี ตีลงไปตีบี้นะครับ ตีบี้แบบนี้เพราะว่าผมก็อยากได้ด้ามทรงวงรีแบบนี้เนาะ ทีนี้ผมก็จะ เอามาทาบแล้วก็ตอกลงไปนะครับ ตอกพอเป็นรอยนะครับ ก็ตีเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ พอเราตี mark นะแล้วก็เอาดินสอวาดตามนะครับ เพราะว่าเวลาเราตีมันจะเป็นรอยบุ๋มลงไป แล้วก็เอาดินสอ ขีดเส้นตามนะครับ แล้วทีนี้เราก็จะมาทาบ กับ วัดความยาวนะครับ ทาบวัดความยาวด้านข้างนะครับ ทาบวัดด้านข้างนะครับ แล้วก็เอาดินสอขีด ขีดมานะครับ แล้วก็แล้วก็ขีดเส้นอ้อมไปเลยนะครับ อ้อมรอบไปเลยนะ แล้วทีนี้เราก็จะมา ใช้หินเจียนะครับ ตัดหรืออะไรก็ได้นะครับ เลื่อยนะ ผ่านตรงเนี้ย เลื่อยตัดโดยรอบนะครับ แล้วก็ผ่าลงมาแบบนี้นะครับ แล้วทีนี้เราก็จะขัด เพื่อที่จะตอกสแตนเลสนี่เข้าไปนะครับ ตอกปลอกสแตนเลสเข้าไปให้แน่นนะครับ ส่วนขั้นตอนการทำฝักนะครับ ก็จะเหมือนเดิมนะครับ ก็จะทำเป็นแอ่งแบบนี้นะครับ ถึงสอง สองซีกนะครับ แล้วเดี๋ยวก็มาประกบใส่กันนะครับ ก็เหมือนกับที่ผมเคยทำให้ดูตอน ทำฝักมีดนั่นแหละครับ นะแล้วเดี๋ยวก็ประกบแล้วก็ขัดนะครับ ครับผมก็ทาสีนะครับ ทาสีทาอะไรเสร็จแล้วก็ผมก็จะเริ่มมาทำลายนะครับ ตัวนี้ผมจะทำลายนูนใบไม้นะครับ แล้วก็ด้านข้างนี่ไม่ไม่ต้องนูนนะครับ แกะเป็นลายใบไม้ไปเลยนะครับ ตัดกับสีแดงนะครับ แล้วก็ตรงนี้ทองเหลืองนะครับ ผมยังไม่ขัดนะครับ ผม ผมหุ้มเอาไว้แล้วนะครับ โอ้กล้องย้อนแสงอีกแล้ว บีบอัด ผมใช้ทองเหลืองแบบเป็นแผ่นนะครับ เป็นแผ่นเสียดายแผ่นสั้นไปหน่อยครับ ไม่ได้เข้าไปซื้อที่อำเภอนะครับ ช่วงนี้มันโควิดมันเยอะผมไม่อยากไปนะครับ ก็เหลือเศษสั้นๆเอามาตีพับครับ เนี่ยตรงเนี้ยจะมีรอยอยู่ มีรอยทบอยู่ แต่เดี๋ยวผมจะ ขัดออกให้เนียนนะครับ จะทำเป็นรูปตัว วี นะครับ แล้วก็มาบีบลงนะครับ รูปตัว วี บีบลงไปนะครับ แล้วก็ต้องมาตีทบที่ด้านสันนะครับ ทบไว้ให้แน่นนะครับ คีมล็อกบีบอัดเข้าไปนะครับ ครับผมนั่นก็เป็น <coughs> เรื่องราวทั้งหมดนะครับสำหรับการผลิตดาบตัวนี้นะครับ จริงๆแล้วนะครับ การทำดาบซามูไรนะครับ ถ้าจะให้เนียนใกล้เคียงกับของจริงเนี่ยผมว่ามัน คงอย่างน้อยก็ต้องเป็นเดือนนะถ้าทำเฉพาะดาบนะฮะ เดี๋ยวผมจะมีอีกเล่มหนึ่งนะครับ มีอีกโครงการหนึ่ง แต่ไม่รู้จะถ่ายให้เห็นหรือเปล่านะครับ เพราะว่าก็ทำก็อาจจะคล้ายคลึงกับตัวนี้อยู่แล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นนี่ก็ ไม่ไม่ไม่ต้องเอ่อ ถ่ายก็ได้เพราะมันมันนานมากนะครับ กว่าจะทำนะฮะเล่มนี้ โอเคครับผมก็ทั้งหมดก็เป็นแบบนี้แหละนะครับ เดี๋ยวผมจะทำอีกเล่มโครงการสักปีสองปีนะครับ ระยะเวลาการทำตั้งแต่เริ่มจนจบเอาสักสองปี คิดเป็นเวลาเอาไว้นะครับ นะฮะ ไอ้พวกนี้ก็เป็นลายนูนๆอย่างนี้ก็กันลื่นนะครับ เพราะว่าบางทีชักเร็วฟันเร็ว เพราะว่าตอนก่อนหน้านี้ผมซ้อมมันก็หลุดมือไปทีหนึ่งผมก็เลยเสริมตัวนี้นะครับ เสริมให้นูนขึ้นแล้วก็ทำเป็นลายใบไม้นะครับ เพื่อเป็นลายกันลื่นไปในตัวนะฮะ ครับผมก็ประมาณนี้นะครับ มันใช้ได้นะครับ ในการป้องกันตัวเฝ้าไร่เฝ้านาบ่อปลาหรือบ้านนะครับ เฝ้าทรัพย์สินเราได้ช่วยได้นะครับ เป็นเขี้ยวเล็บสุดท้ายของเรานะครับ ในยามคับขันครับ โอเคครับผมขอบคุณมากๆนะครับ ที่ติดตามรับชมไทยจุฬามาในวันนี้นะครับ ติดตามดูเรื่องราวทั้งหมดนะครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับ ครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับ